สบายดีศรีสะเกษเช้าวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ฝนตกปรอยๆมาช่วงตี 5นะครับ กับรวงข้าวกข105นะครับหอมมะลินะครับ บรรยากาศเช้านี้ที่ศรีสะเกษนะครับ ฟ้าครึมๆอยู่นะครับนี่ท้องฟ้าช่วงเวลาประมาณ7 โมงกว่าๆนะครับนี่ยังมีเมฆอยู่นี่ครับมากับคนไทยบ้านครับ ซื้อกระตาหน่อย
สวัสดีค่ะ
กระตาหน่อยนี่เป็นสปอนเซอร์ได้ไหมา
ศรีสะเกษ
เกสรสะออนสะออนผักนะ
เพิ่นให้มาใส่เก็บผักเพิ่นว่า
มักเลาะ พุ่นพ่อใหญ่โดมได้ปลาบ่น้องมื้อนี้ยามปลาแล้วบ่บรรยากาศยามเช้าๆนะครับ ที่ศรีสะเกษนู่นยังครึ้มอยู่นะครับนี่น่าจะมาอีก โอ้ฟ้างามแฮงครับมื้อนี้ได้ปลาบ่พอโอ้ได้หลายอยู่เพิ่นว่านี่ปลาตรงมันนะครับปลาตอนปลาตอนนี่มายามทุกเสาร์หมู่ว่านเน่าเลยครับติดงานศพเราถิ่มบักหลายเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้มายามเพิ่นอยากงาน ติดงานในบ้านนะครับนี่นี่ปลาครับนี่ปลาต้อนนี่ปลาสลิดตอนเพิ่นใส่ไปในห้องนะครับนี่นั่นที่ละปลาโอ้
ปลาขาว
ปลาขาวหน่อยนี่ครับนี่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 โอ้เอาใช่ครับได้อาหารแล้วมื้อนี้แต่ก็ยังอยากงานอยู่บนทะเลบรรยากาศเช้าๆนะครับ อาหารการกินนะครับ ได้จากไร่จากนาโอ้ท้องฟ้า อีกรอบโอ้ปลายังบ่อนอยู่ เขาใหญ่กับแป๊บเดียวครับถอกแล้วข้าวของมะลิกข105นะครับนี่อีกไม่กี่สัปดาห์ครับได้เกี่ยวแน่นอนนะครับได้กินแล้วครับปีนี้เขาแต่ว่าย่านแต่ลมเด้อคันแม่นฝนมาต่อเนื่องนะครับออกพรรษาปุ๊บตกต่อเนื่องเลยครับนี่2 วันแล้วครับตกมานี่เสียงปลาบอนครับ นี่ครับท้องทุ่งบ้านเฮาทางไปนามีแต่ต้นข้าวนะครับนี่พ่อใหญ่โดมปล่อยไว้เป็นหน้าเหงื่อเลยครับ นี่ครับ หน้าเหงื่อนี่ครับ ไม่ได้ใช้รถวิ่งเข้ามาหลายเดือนเลยนะครับคุณแต่ว่ามันมีต้นข้าว ไปทั้งเส้นทางเลยครับนี่เบื้องที่ครับเขาว่าได้แช่น้ำนะเขาว่าได้แช่น้ำเลยก็ยังขึ้นเลยนะครับ นี่ก็ใหญ่กว่าในหน้าอีกนี่บ่เพิ่นเอิ้นว่าเขาให้เขาอันนี้นะเขาในสวนเพิ่นนะเอ้ยเป็นหยังก็เขาหน้าโคกเขาให้อู้เสียงปลานี่ครับออกละโอ้โอ้โหในหอยงัวมาถามหอดหน้าเลยครับคุณในหอยงัวคุณหอยดมใส่เขาเอาหยาเมื่อเซยเลยดูในหอยงัวเออมาถามหางัวครับ <laughs> หอยดมใส่เอาหยาเมื่อเซยเลยครับ <laughs> เออ <laughs> เพิ่นมาถามเบิ่งซื้องัวเนาะ ครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ เพิ่นเกี่ยวหญ้า ว่าเลี้ยงงัวขุนก็ยังเกี่ยวหญ้าอยู่เลยครับนี่ ว่าแต่เลี้ยงหัวอาหารนะครับ ลดจากการเกี่ยวหญ้าลง มาเลี้ยงงัวขุนเพิ่นก็ยังหาเกี่ยวหญ้าอยู่ หญ้ามันหลายก็เลยเกี่ยวครับ บรรยากาศเช้านี้นะครับ มาเบิ่งข้าวกันต่อครับนี่ ข้าวนาไฮ่ ข้าวไฮ่เพิ่นว่า เพิ่นเอิ้นว่าข้าวนาเหื่อ บ้านผมเอิ้นข้าวนาเหื่อ เกิดขึ้นเองโดยจากเมล็ดพันธุ์ที่มากับดินนะครับ นี่เพิ่นถมดินใหม่ในทางนะครับ มันก็เลยเป็นข้าวขึ้นมา แล้วก็ทางนี่ก็บ่ได้เอารถมาเข้าเนาะ ไม่ได้ใช้รถวิ่งผ่านไปผ่านมานะครับ นี่หนาด้วยบางที่นะครับ นี่ เวลารถเกี่ยวมาก็ใช้เคียวนี่แหละครับ เกี่ยว เกี่ยวแล้วก็ทิ้งลงไปในคันนาให้รถปั่นเลยนะครับ มันออกพร้อมกันนี่แหละ ออกพร้อมกันกับข้าวในนานี่แหละครับนี่ โอ้ เดี๋ยวหลายกระสอบของเพิ่นอยู่ตัวนี้ครับ พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศยามเช้านะครับนี่ ช่วงนี้ก็ฝนตกแล้วก็ติดงานด้วยนะครับ ไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนครับ เอาพามาเที่ยวทุ่งนานะครับนี่ บรรยากาศแสนจะดีนะครับ ปลายฝนต้นหนาวนะครับ มันเขียวขจีแล้วก็อากาศมันไม่ร้อนมากนะครับ มันมีฝนโปรยๆ ลงมานะครับ สวยงามนะครับ กับเช้านี้ที่ศรีสะเกษนะครับ หมุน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 นะครับ นี่ครับ พูดไปสุดทางครับ สุดทาง สุดทาง นี่แล้วแต่หนาแต่บางนะ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่ก็ได้กินนะ ถอกพร้อมกันกับในนาก็ยังงงอยู่ว่า เอ๊ะ เราไม่ต้องขังน้ำแช่ไว้ตลอดก็ได้นะ ข้าวนี่ ปลูกไว้ทั้งโคกก็ได้กินครับ นาไฮ่ นาไฮ่ เป็นการศึกษาก็ดีคือกันครับนี่ ข้าวแบบนี้นะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ย ไม่ได้ดูแลรักษาอะไรเลย แต่ว่าก็เป็นข้าวต้นข้าวที่งดงามนะครับ ได้นะครับ พาเฟื่องฟ้ามาหาบักสีดาครับมื้อนี้ หาฝรั่งนะครับ โอ้โห มึงเขา ต้นเขาในทาง <laughs> บรรยากาศ นี่ดอกไม้ ดอกทองอุไรนะครับนี่ โอ้ ดอกงามครับ สมบูรณ์ เอามาแต่พืชสวนได้ครับนี่ หรือซื้อบ่ ดอกเฟื่องฟ้า อ๋อ ซื้อนะครับนี่ ในสวน ตกพอเปียกก้นนะ แต่ว่าก็ได้รับความชุ่มชื้นนะครับนี่ พ่อใหญ่ดมกำลังปลูกผักกาดด้วยครับนี่ มาเบิ่งเกษตรเฮาครับ สวนน้อยๆ ครับ เอาไว้เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ เวลาเหน็ดเหนื่อยจากงานเนี่ย ได้เดินเข้าสวนก็มีแฮงเลยครับ โอ้ ลืมเอาปลามาทิ้ง ทิ้งแถวนั้นก็ได้ นี่ครับถั่ว เอ้า บักถั่วอีกแล้วบ่นี่ ให้ว่าบักกาด
ปลูกบักถั่ว บักกาดแล้วปลูกฝั่งนู้น
โอ้ มักแฮงเลยพ่อใหญ่ดมบักถั่ว <laughs> เป็นทางที่ถนัดนะ นี่ครับบรรยากาศนี่ครับ มัลเบอร์รี่ก็ใหญ่แล้วครับ นี่เอามาจากสระแก้วนะครับ ช่วงที่ไปสระแก้วเนาะ นี่มัลเบอร์รี่สระแก้ว พันธุ์หวานส่ำใดครับ นี่เพิ่นให้มานะครับ ป่านะครับ หลายต้นอยู่ครับ ประมาณสี่ห้ากอนะครับ นี่ คันมันเป็นพุ่มก็คือสิได้กินแล้วครับ นี่นะครับ นี่ มีพริก มีมะเขือนะครับ นี่ แมงลัก ปลูกเอาเจาะเอาแจ๊ะพอได้กินครับ ไม่ได้คิดว่าจะขายอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าเอาพอได้กินนะครับ นี่หลากหลายนะครับ พอได้เก็บเช้านะ อยากกินผักก็เดินออกมานานะครับ นี่ ตัวนี้บักฟักไซเนาะ มะระขี้นกนะ มันเป็นจนมันอันนี้แหละครับ กะเพรา นี่มะยมนะครับ หลากหลายนี่นะครับ สวนน้อยๆ ดูแลง่ายๆ นะครับ ทำวันละครึ่งชั่วโมง ชั่วโมงก็โอเคนะครับ นี่ต้นนี้มาเอามาจากสมุทรสาครนะครับ นี่ ต้นนี้ยังก็ลืมชื่อละนะครับ บรรยากาศเช้านี้นะครับ อันนี้เป็นหัวนานะ เดินมาจากตรงนู้นนะครับ อะไรทักทายนะครับ เรียกว่าพามาชมสวนด้วยกันนะครับ วันนี้กับบรรยากาศดีๆ วันนี้ฟ้าครึ้มๆ นะครับ ห่างหายกันไปนานในช่วงพรรษา เข้าพรรษา แต่ว่าพอออกพรรษาปุ๊บตกมาต่อเนื่องเลย เข้างานกฐินพอดีเลยบาดนี้ ผู้ใดจ้างมหรสพนี่แหละคือยากอยู่ งานใหญ่ๆ ของเพิ่นนะ เก็บบักพริกครับนี่ นี่กินกับแจ่วกับเอาไปตำ คั่วแล้วก็ตำพริกหนุ่มนะครับ กินกับไส้กรอกอีสานก็ดีครับ บักพริกแบบนี้ พริกขาวนะครับ บรรยากาศเฮา บ้านเฮา ไปดูฝรั่งกันนะครับ นี่เป็นคลองหัวนานะ ที่พ่อใหญ่ดมมาใส่ปลาเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูภูมิปัญญาหาปลาของเพิ่นนะครับ ได้กินเป็นอาทิตย์แล้วครับนี่ พอได้กินเนาะ เรียกว่าต้อนนะ ต้อนนะครับ ต้อนหรือแขนะครับ เขาเรียกว่าผ้าเขียวเนาะ กางไว้สลับไปสลับมานะครับ ทั้งขึ้นทั้งลงนะครับ ปลาก็จะวิ่งเข้าหาไม้ไผ่ครับ ใส่ไม้ไผ่สานเองนะครับ แล้วก็ซื้อผ้าเขียวนะครับมาตรงปลานะครับ แล้วปลามันก็จะช่วงลมมามันก็จะห้าวนะ มันก็จะวิ่งไปวิ่งมานะครับ เพิ่นว่านะครับ ภูมิปัญญานะครับ นี่ละปลา แหล่งปลานะครับที่พ่อนะครับมาทำไว้นะครับ ของหัวนาหม่องนี้แหละครับนี่ มะละกอ นี่ต้นลำดวนนะครับ 2 ปี 2 ปีได้ส่ำนี้ได้ครับ ต้นลำดวนครับ ปลูกยากแฮงครับ โตช้านะครับ แต่ว่าก็โตนะครับ ดูฝรั่งนะครับ ไม่ได้มานาหลายวันนะครับ เฟื่องฟ้าห่วงฝรั่ง กลัวมันจะเน่านะครับ เน่าแล้วนะครับ นั่น เห็นบ่ ห่อไว้ก็บ่อยู่นะครับ
ต้นนี้เน่าไปแล้ว
เน่าปะ
เอา
โอ้ยเน่าเยอะหลายลูกเลย ห้องปอซื้อบ่นี่
นี่ของปลาซื้อนี่กำลังออก
เด็ดถิ่มจีละคือบ่เด็ดเน่าปะ
เฮ็ดแล้วทีนี้
อันไหนกินได้ก็เก็บไป อันนี้อีก ลูกพันหนึ่งอันนี้พันอะไร กิมจู โอ้ดอกหลายครับเลย อันนี้น่าจะได้กินหลายลูกอยู่ครับวันนี้ครับ ได้กินแล้วครับอร่อยด้วยครับนี่ เก็บไปหลายลูกแล้วแซ่บ กรอบน้ำคือว่าเราบำรุงปุ๋ยถึงนะ
นี่ อันนี้ได้แล้ว
นะ ผลงานของเฟื่องฟ้ากี่ปีเฟื่องฟ้า
3 ปีแล้ว
3 ปียังได้กินหน่วย
เข้าปีที่3นี่แหละ
มันดินมันบอดี้ครับนี่ต้องใส่ปุ๋ยคอกเล่งครับดินเป็น
แต่ว่าเราก็ไม่ได้ห่อนี่นะเราห่อแบบถุงยางธรรมดานะไม่ได้ห่อกระดาษ
ถุงพลาสติก ไม่ได้ห่อ
ก็ได้อยู่นะ
ไม่ได้ห่อไอ้ยังกระดาษ
กระดาษ
งามอยู่ครับงามอยู่ มันเหลื่อมดี
ก็กันแมลงได้อยู่
ครับอ้าวได้กินแล้วครับวันนี้ บรรยากาศยามเช้าๆวันนี้นะครับพามา ชมสวน
แล้วลูกนี้ก็สวย
ลูกนี้ก็งามเพิ่นว่าเอ้า ปลูกเป็นอยู่ตัวละเนาะ เพิ่นว่าคนมือเย็นปลูกของได้กินเพิ่นว่ามันสิดกเพิ่นว่า คนมือเย็น
ตรงอยู่ค่ะ
แต่บ่เย็นเด้อครับยามจมก็จมคือกัน <laughs> เอาละครับ มื้อนี้พามาเบิ่งสวนหน่อยๆเนาะพามาดูบรรยากาศยามเช้าๆนี่แหละเหมือนว่าทักทายกันเจอกันกับ FC ทุกท่านแล้วก็แฟนเพจแฟน ทางช่อง YouTube นะครับได้ชมบรรยากาศ ฤดูเขียวๆนะครับหรือว่า บรรยากาศทุ่งนาไปด้วยกันนะครับกับวิถีชีวิตหรือว่า บรรยากาศอากาศที่ศรีสะเกษนะครับดูไปด้วยกันแบบนี้นะครับทุกวันถ้าเกิดว่าได้มีโอกาสได้มานา ก็จะมา ส่งต่อบรรยากาศแบบนี้ให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมกันนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ